คุณพ่อลูกหนึ่งสุดแซ่บแดนนี่มีรถหรูเพียบ คุณพ่อลูกหนึ่งสุดแซ่บแดนนี่มีรถหรูเพียบ แดนนี่เบรสซิ่งหนุ่มหล่อมากความสามารถที่ผ่านงานในวงการบันเทิงมาแล้วมากมาย นอกจากนี้ยังเป็นนักธุรกิจมืออาชีพ เจ้าของช่องแดนเนรมิต นักเดินทางที่ไปมาแล้วมากกว่า 33 ประเทศ แถมยังเป็นเจ้าของตำแหน่งหนุ่มคลีโอจากปี 2007 อีกด้วย แดนนี่ ดานิเอล เบรสซิ่ง เล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเองผ่านรายการแดนเนรมิต EP 92 ว่า ครอบครัวมีกันอยู่ 4 คนคือ คุณพ่อ คุณแม่ พี่สาว และตัวแดนนี่เอง โดยคุณพ่อเป็นคนเยอรมัน ส่วนคุณแม่เป็นคนไทยเชื้อสายจีน เกิดที่โรงพยาบาลศิริราช ด้านเส้นทางในวงการบันเทิงก็คล้ายดาราหลายๆคน คือเริ่มจากงานถ่ายแบบ เดินแบบ แล้วก็เล่น MV จนเมื่อได้ตำแหน่งหนุ่มคลีโอ ยิ่งเหมือนเปิดประตูเข้าวงการแบบจริงจัง แต่ก็มีเหตุการณ์ที่ต้องทำให้เฟดตัวออกจากวงการบันเทิง ก่อนที่จะกลับมาอีกครั้งกับงานดีเจ ขณะที่วัยเรียนแดนนี่ถือเป็นเด็กเรียนดีมาก เพราะสมัยเรียนที่วัดสุทธิวราราม ผลการเรียนอยู่ลำดับต้นๆตลอด โดยมีปีหนึ่งได้ประกาศนียบัตรอันดับหนึ่งของชั้น สอบได้ท็อปภาษาไทย แถมเคยเป็นตัวแทนแข่งขันโต้วาทีกับโรงเรียนอื่นด้วย ปัจจุบันเจ้าตัวพูดได้หลายภาษาทั้งภาษาไทย อังกฤษ เยอรมัน แถมฟังภาษาญี่ปุ่นจีนได้ด้วย หนุ่มหล่อลูกครึ่งหน้าตาดีอดีตหวานใจของยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างสาวมิวกี้ปรายา แดนนี่มีรถหรูหลายคัน ซึ่งแต่ละคันนั้นก็ไม่ธรรมดา แดนนี่ ดาบิเอล เบรสซิ่งได้รับตำแหน่งหนุ่มคลีโอในปี 2007 แดนนี่สามารถพูดได้ถึง 5 ภาษาคือ ไทย อังกฤษ เยอรมัน จีน ญี่ปุ่น มีผลงานในวงการบันเทิงจากการถ่ายแบบ เดินแบบ เล่น MV นักแสดง ดีเจ และมีธุรกิจส่วนตัว ต่อมาได้แต่งงานกับยูทูบเบอร์ชื่อดังมิวกี้ปรายา และมีลูกหน้าตาน่ารักด้วยกัน1คน ในปัจจุบันได้เลิกรากันและเป็นหนุ่มโสดสุดแซ่บอีกครั้ง